สวัสดีค่ะ ธัญญากับบ๊อบบี้เพิ่งไป meat market มา
Meat Market คือตลาดเนื้อนะคะ
คือตลาดเนื้อ
ค่ะ
ตลาดปลา
เออ
มาดูกันค่ะว่าได้อะไร นี่ ซื้อมาอีกไอ้ร้านหนึ่ง
อันนี้อะไร
ดูสิอะไร อะไร
มะกอก มะกอก
<laughs> มะกอกใส่ส้มตำ
มะกอกแช่แข็งนะคะ มะกอกแช่แข็งจ้ะ เท่าไหร่อ่ะ มะกอกอ่ะ
เออ เท่าไหร่นะ ปอนด์99 เฮ้ย
ปอนด์ 99
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปอนด์29
ปอนด์29นะคะ 1 ปอนด์29 p นะคะ มะกอก มะกอกเหมือนบ้านเราไหม
เกือบ 100อยู่ ใช่ไหม
ปอนด์หนึ่งก็40 42 43 บาทนะตอนนี้นะคะ นี่มะกอก เออ เนี่ย ปอนด์กว่านะคะ
แม่ทำให้กินหน่อยนะ
อะไร
ดูซิว่าอะไร หอย
หอยนางรมค่ะ อุ๊ยตายแล้วต้องมีน้ำแดง
ได้มา 10
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
เท่าไหร่อ่ะ
ใหญ่เบิ่มเลย 90 ปีต่ออัน
90 p 90 p ต่อตัวนะคะ 90 p ก็30 กว่าบาทอ่ะ
40 เลยปะ
เอาว่า 40 บาท
40 เออ
40 บาทต่อตัวนะคะ แพงไหม ถามว่าแพงไหม ก็ถ้าเทียบเป็นเงินไทยมันก็แพงนะคะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่ก็ถือว่า โอเคค่ะราคาประมาณนี้
โอเคเนาะ
หอยนางรม
แม่ <laughs> ทำอะไรทำอะไรนะ
หอยนางรมต้องมีผักกระเฉด
ดูสิ
โอ้
หนักมากเลยนะ
ดูดูดู โอ้โห
แต่ละตัวหนักมาก แกะไม่เป็นนะแม่
โอ้โห
แม่เป็นคนแกะ
แม่เป็นคนแกะ ตายแล้ว แม่แกะเป็น
ไขควง <laughs> ไปกินที่บ้านเคย
แม่แกะเป็นไหม <laughs> ถามแม่ไหมถามแม่ไหมว่าแม่แกะเป็นแกะเป็นไหม
ไม่ เคยไปกินที่บ้านน้องโรส โอ้โหทำยากมากกว่าจะได้กิน
โอเค เดี๋ยวดูวิธีการแกะมีอะไรมั่งอ่ะ
<laughs> แล้ว
ได้อะไรมามั่ง
ก็ไข่แพ็คหนึ่ง นี่เขาจะมาทำขนมมั้งเนี่ย
ใจไหนไปร้านปลาแล้วได้หอยนางรมนี่นะ
ได้แค่เนี้ย
ไปตลาดเนื้อนะคะ
มัน ไม่ค่อยมี
ไปตลาดเนื้อกับตลาดปลานะคะ ก็ได้มะกอกกับมะละกอ แล้วก็หอยมาค่ะ เนื้อกับปลานี่ไม่มี โอ้ย
ปลามีแต่ตัวเบิ่ม
<laughs> โอเค
โอเค ค่อยมาดูกันทีหลังนะคะ ตอนกินหอย <laughs>